เช็คบิลนะคะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
อืม ไม่ได้เจอกันนานเลย ที่วันนี้เลิกเร็วอ่ะ
เฮ้ยแก แฟนฉันมาแล้วอ่ะแกกลับด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรอ่ะนั่นไงแต่ฉันมาแล้ว
แก แกอย่าหาว่าฉันพูดมากเลยนะ แฟนแกมันก็แค่พนักงานกระจอกกระจอกอะ มีปัญญาขี่แค่มอไซค์เก่าๆฉันว่าสาวๆสวยๆอย่างแกเนี่ยหาผู้ชายหล่อรวยได้ไม่ยากเลย เอางี้ไหมเดี๋ยวฉันแนะนำให้เอาป่ะ อืม ฉันไม่เร่งแกหรอกนะ เก็บไปคิดนะแล้วยังไงทักมาบอกฉัน ไปละบ๊ายบาย
ไปเจอกันนะ
อืม
ขึ้นเลย
พี่คิว
อืม
ถามอะไรหน่อยสิ
อืม
พี่คิวว่าเราจะมีรถยนต์ขับไหม แล้วเราจะมีบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยเป็นของตัวเองหรือเปล่า มุกว่าเราไม่จำเป็นต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆก็ได้ขอแค่มีพี่อยู่เนี่ยแล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นแค่นี้ก็สบายใจแล้ว ฮะ
มีสิ พี่สัญญานะ ว่าพี่จะตั้งใจทำงานหาเงินเพื่อซื้อมาให้ได้
พี่นี่ดีกับมุกจริงๆเลยนะ
ไปกันดีกว่า ผมตั้งใจทำงานหนักทุกวัน เพื่อจะได้ให้อนาคตที่ดีกับมุกได้ มุก พี่มีอะไรเซอร์ไพรส์มุกด้วยนะ
มุกก็มีอะไรจะบอกพี่เหมือนกัน
เรา
เรา
แต่งงานกันนะ
เลิกกันเถอะ
มุก มุกกำลังล้อพี่เล่นอยู่ใช่ไหมอะ
มุกจริงจัง
ทำไมอะมุก ทำไมมุกต้องเลิกกับพี่ด้วยอะ
พี่ดูสภาพพี่ตอนนี้ดิ มีปัญญาให้เช่าบ้านอยู่ แถมตอนไปรับฉันที่ทำงานเนี่ย ก็ขับแค่มอเตอร์ไซค์คันเก่าๆไป พี่ไม่อายเนี่ยแต่ฉันอาย อีกอย่างตอนนี้เพื่อนฉันก็แนะนำผู้ชายให้คนหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้ดีเท่าพี่หรอกนะแต่เขาก็สามารถทำให้ฉันเนี่ยใช้ชีวิตแบบคนรวยได้
มุกคิดดีแล้วใช่ไหม
มุกคิดดีแล้ว
ไม่ต้องทอน
นี่สามีฉันเอง
ไปดีกว่าไป
เติ้ลทำไมไม่ใส่เสื้อแขนยาวล่ะ
ขอโทษนะพี่มุก เป็นเพราะผมคนเดียวแท้ๆ ที่ทำให้พี่ต้องลำบากขนาดนี้
คุณหมอคะ พ่อแม่แล้วก็น้องชายหนูอาการเป็นยังไงบ้างคะ
หมอเสียใจด้วยนะคะ คุณแม่คุณเสียชีวิตแล้ว ส่วนน้องชายก็ อาจจะ ไม่สามารถกลับมาเดินได้อีกนะคะ หลังจากเนี้ยค่าใช้จ่ายในการรักษาน่าจะสูงอยู่ คุณอาจจะต้องเตรียมตัวไว้นะคะ
ขอโทษนะพี่คิว มุกยังไม่อยากให้พี่ต้องมาลำบากกับมุกอะ มุกขอโทษนะ ไม่เป็นไรหรอก ต้องคิดมากนะ
มุก มุกจะโกหกพี่ไปถึงไหน มุกรู้ไหม ว่าพี่ตามหามุกมาตลอด ทำไมมุกไม่บอกพี่ ทำไมมุกต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวอ่ะ
ถึงพี่จะรู้เรื่องแล้วอะ มันก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก พี่ก็มีทั้งภรรยาแล้วก็ลูกสาวแล้วนี่ ทุกอย่างมันจบแล้วล่ะพี่คิว พี่กลับไปเถอะ
คุณลุงคะ ลุงมีลูกกับภรรยาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
พี่ชายฉันตามหาคุณมาตลอดเลยนะคะ หลายปีผ่านมาเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้เลยอะ พี่มก กลับบ้านกับพวกเรานะคะ
มุก พี่ขอโทษนะ ที่พี่ทิ้งให้มุกลำบากคนเดียวอะ แต่งงานกับพี่นะมุก เมื่อก่อนพี่ไม่มีอะไร แต่มุกก็ยอมลำบากทนอยู่กับพี่ ตอนนี้ พี่ก็ยังยืนยันคำเดิม ว่าพี่จะอยู่ และดูแลมุกตลอดไปนะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร หรือลำบากแค่ไหน เราจะผ่านไปด้วยกันนะ